แบ๊บติสต์คือใคร คริสตจักรของคณะแบ๊บติสต์หยั่งรากลงครั้งแรกในปีคศหนึ่งแปดสามสาม โดยคณะแบ๊บติสต์จากประเทศสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาประกาศข่าวประเสริฐในประเทศไทยและก่อตั้งคริสตจักรแบ๊บติสต์แห่งแรกขึ้น ในปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้า โดยคณะมิชชันนารีชาวอเมริกันจากสหพันธ์แบ๊บติสต์ใต้ Southern Baptist Convention ได้เข้ามาดำเนินงานในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในนามขององค์การ Foreign Mission Board และเริ่มพันธกิจในการก่อตั้งคริสตจักรและสถาบัน จวบจนปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คริสตจักรแบ๊บติสต์ได้เติบโตก้าวหน้ามีผู้เชื่อมากขึ้นโดยเน้นการร่วมมือการทำงานระหว่างคณะมิชชันนารีกับผู้นำคณะแบ๊บติสต์ประเทศไทย ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จึงได้มีการจัดตั้งเป็นคณะคริสตจักรแบ๊บติสต์ในประเทศไทยหรือสคบขึ้นเพื่อทำงานร่วมมือกับมิชชั่นและรับสารงานต่อโดยเคียงคู่กับมูลนิธิคริสตจักรคณะแบ๊บติสต์ซึ่งตั้งขึ้นในเวลาต่อมาโดยสังกัดอยู่กับกรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการในเวลานั้น ก่อนจะมาขึ้นอยู่กับกระทรวงวัฒนธรรมในเวลานี้ โดยมีประธานสคบสืบทอดกันมาหลายท่านซึ่งปัจจุบันประธานสหคริสตจักรแบ๊บติสต์ในประเทศไทยคือท่านศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสหคริสตจักรแบ๊บติสต์ในประเทศไทยได้ดำเนินงานที่สร้างคุณประโยชน์ในด้านต่างๆมากมายทั้งต่อชุมชนคริสเตียนและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่าหมื่นคนส่องสว่างไปในทุกภาคทั่วประเทศไทยที่ได้ดำเนินกิจการในการประกาศข่าวประเสริฐและให้บริการแก่ชุมชนและสังคมทั้งต่อภาครัฐและเอกชนผ่านคริสตจักรและสถาบันองค์กรทั้งหลายทั้งภายในสังกัดและนอกสังกัดของสคบและด้วยการให้บริการสังคมอย่างต่อเนื่องอาทิเช่น ด้านการแพทย์สาธารณสุขผ่านคลินิกแพทย์เคลื่อนที่เดิมคือโรงพยาบาลคริสเตียนแบปติสต์บางค้าศูนย์รวมการศึกษาศูนย์รวมนักศึกษาแบปติสต์ บี เอส ซี เปิดสอนภาษาต่างๆอาทิเช่นอังกฤษ ญี่ปุ่นจีนเกาหลี และให้บริการอบรมหน่วยงานต่างๆทั้งของรัฐและเอกชน และโรงเรียนอนุบาลและโรงเรียนอนุบาลอิ่มเอม ด้านสังคมสงเคราะห์ ผ่านพันธกิจเรือนจำคริสเตียนในประเทศไทยบ้านกึ่งวิถีบ้านพระพรสถานสงเคราะห์บ้านอิ่มใจและอื่นๆอีก ด้านอบรมผู้นำ ส่งเสริมจริยธรรมผ่านโรงเรียนคริสตศาสนศาสตร์แบปติสต์ สถาบันคริสเตียนศึกษาและพัฒนาคริสตจักรสถานอบรมคริสเตียนแบปติสต์พัทยาและอื่นๆด้านเสริมสร้างพัฒนาอาชีพผ่านศูนย์ส่งเสริมอาชีพสตรีแสงเดือนที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราและอื่นๆ ด้านสื่อมวลชน ผ่านรายการโทรทัศน์คริสเตียน รายการคำตอบชีวิตช่อง เก้า อสมท และรายการคริสตจักรในบ้านช่อง สิบเอ็ด วิทยุชุมชน การให้คำปรึกษาครอบครัว ผ่านหลักสูตรให้คำปรึกษาคู่สมรสก่อนแต่งงาน แก่คนในสังคมโดยไม่จำกัดศาสนา และอื่นๆ ด้านฌาปนสถาน ผ่านสุสานมูลนิธิคริสตจักรแบ๊บติสต์ ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ด้านการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติผ่านการช่วยเหลือโดยการบำบัดสาธารณภัยเบื้องต้นจากเหตุสึนามิ มหาวาตภัย หรือแผ่นดินไหว การมอบถุงยังชีพ อุปกรณ์จำเป็นและยารักษาโรค รวมถึงอาหารและน้ำดื่ม เพื่อการบำบัดฟื้นฟูด้านจิตใจให้กับผู้ประสบภัยพิบัติ ทั้งที่เกิดขึ้นในประเทศและเกิดขึ้นในต่างประเทศ ทั้งนี้ยังไม่ได้นับรวมถึงกิจกรรมและพันธกิจแห่งความดีต่างๆ ที่กระทำผ่านคริสตจักรกลุ่มคริสเตียนต่างๆภายใต้สคบทั่วประเทศตลอดกว่า หก ศตวรรษที่ผ่านมา จากผลงานที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงของสหคริสตจักรแบ๊บติสต์ในประเทศไทย และมูลนิธิคริสตจักรคณะแบ๊บติสต์ที่ต้องการร่วมสร้างความผาสุกขึ้นในสังคมไทย โดยมุ่งปลูกฝังศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรม ตามหลักการของพระคริสตธรรมคัมภีร์ ทั้งต่อเด็ก เยาวชน หนุ่มสาว ผู้ใหญ่และผู้อาวุโสทุกเพศทุกวัย รวมทั้งมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างสังคมไทย และร่วมแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาความยากจน ปัญหายาเสพติด ปัญหาเรื่องการด้อยการศึกษา ปัญหาการกดขี่ทางเพศ และปัญหาด้านความขัดแย้งในสังคม ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน และมุ่งมั่นที่จะจรรโลงสิ่งดีงามเคียงคู่กับสังคมไทย และร่วมฟื้นฟูสังคมไทยให้เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยคุณธรรม ศีลธรรมและจริยธรรม ตามหลักคำสอนที่ได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์ เราจะก้าวสู่หลักชัยของแบ๊บติสต์ต่อไป คือการสร้างความดี นำความรักสู่สังคมไทย เพื่อจะได้เห็นภาพด้วยกันของสังคมไทยที่ดีขึ้น ในทุกด้าน ทั้งทางด้านศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม โดยจะร่วมมือทุกวิถีทางกับภาครัฐและเอกชน ขอความเป็นหนึ่งเดียวในการร่วมกำหนดแนวทางแผนงานของแบ๊บติสต์เพื่อบรรลุสู่นิมิต สองพันยี่สิบ เพื่อที่เราจะก้าวไปด้วยกันในการทำความดีเพื่อสังคมไทย และประกาศความรักขององค์พระเยซูคริสต์ในประเทศไทย มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบหก ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้ทรงอยู่ในสวรรค์